เดี๋ยวมาทดสอบ first flight เครื่องบินซู30ให้ลูกค้านะครับผมลำนี้ลูกค้าติดไฟด้วยนะครับ เห็นไหมครับ
วันนี้ก็มาส่งงานเหมือนเดิมนะครับผมเป็นเครื่องบินซู30ชุดพร้อมบินนะครับผมจัดส่งให้ลูกค้าที่จังหวัด กาญจนบุรีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสเปคชุดไฟนะครับ ตัวนี้เป็น speed 40 แอมป์นะครับผมแล้วก็ servo เฟืองโลหะ2ตัว ใบพัดนะครับผมเป็นใบพัดขนาด 6x4E มอเตอร์ 2,700 kV นะครับผมแบตเตอรี่ เคสนี้ลูกค้าสั่งแบตเพิ่ม3ก้อนนะครับ ก็เลยยอดรวมก็เป็นแบตเตอรี่ที่ลูกค้าเล่นก็เป็น 4 ก้อนนะครับผมแล้วก็เครื่องชาร์จนะครับตัวนี้เป็นเครื่องชาร์จแบบเร็วนะครับผม ก็ทำการ first flight ก่อนจัดส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ลูกค้าสั่งเครื่องบินซู30นะครับผมเคสนี้ก็จะเป็นเครื่องบินซู30 2ลำนะครับผม ก็ ใช้รีโมทตัวเดียวในการเล่นนะครับผม เป็น ลำหนึ่งเป็นชุดพร้อมบินอีกลำก็เป็นลำพร้อมชุดไฟนะครับผม ก็สามารถ สลับกันเล่นได้นะครับภายในรีโมทตัวเดียวนะครับเพราะว่ารีโมทตัวนี้ก็สามารถเล่นเครื่องบินได้ 20 ลำครับผม อันนี้ก็จะเป็น1ลำนะครับ อีกลำก็ทำการ first flight เรียบร้อยนะครับผม ลำนี้พิเศษกว่าเพื่อนนะครับก็คือลูกค้าสั่งให้ ติดไฟใต้ท้องด้วยนะครับผม แต่ไม่ได้ติดใต้ท้องหรอกเพราะว่าไฟเส้นที่ผมติดจะเป็นไฟมะรุม ที่ติดเข้า ในตัวลำเลยนะครับผมก็คือ ฝังไว้ในตัวลำระหว่างการประกอบนะครับ ก็ไม่สามารถถอดออกได้นะครับผมชุดไฟ เส้นเขียวแดงลำนี้นะครับ ก็ฝังไว้ในตัวลำเลยนะครับ เป็นไฟมะรุมเขียวแดงครับยาวขนาด90เซนติเมตร สามารถ บอกทิศทางเล่นในเวลากลางคืนด้วยนะครับผม นี่นะครับถ้ามองดูก็จะเห็นเป็นไฟ เขียวแดงนะครับผม ก็วันนี้ก็บินชิวๆเบาๆนะครับผมไม่บินแรงนะครับเพราะว่า ใกล้จะมืดค่ำนะครับผมก็ ไม่อยากโชว์สเต็ปมากนะครับ ก็เอาเป็น พอพิธีนะครับผมพอ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวารู้อาการเซต ค่าต่างๆให้ลูกค้านะครับ ก็บินเบาๆนะครับผม อาการบินก็ได้นะครับผมทีมนิดเดียวเองนะครับเพราะว่าเครื่องบินมันก็ ค่อนข้างจะ สมส่วนอยู่แล้วนะครับ ทีม ขวานิดหน่อยก็ได้แล้วนะครับผมเป็นเครื่องบินซู30ของค่าย Nik Rc Hobby นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยนะครับผม หรือ ยังไม่ตัดสินใจในการซื้อก็มาคุย กันได้นะครับผมจะ เป็นการแนะนำนะครับผมอย่างเช่นมือใหม่มือเก่านะครับก็จะแนะนำไปเล่นเครื่องบินต่างๆได้นะครับ ลูกค้าที่ท่านใดที่สนใจก็ทักมาคุยมาสอบถามกันได้นะครับผม นี่ก็เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวจัดส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ